โย่ดีครับทุกคนอยู่กับผมเก้าง่ายนายอีซี่แล้ววันนี้เราก็จะมาดูกันในตัวละครอีกตัวหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับ เขาก็คือ Pico แล้วคนจะสงสัยว่าเอ๊ะเขาเป็นใครกันนะ ก่อนจะมาดูรายละเอียดเนี่ย เรามาดูลักษณะคร่าวๆของเขากันเลยนะครับ ลักษณะของเขาก็คือ ผมสีส้ม ตาขาว ผิวขาว เสื้อสีเขียว กางเกงสีน้ำตาล รองเท้าสีแดง เชือกผูกสีส้ม มือซ้ายถือปืน Uzi นะครับ อายุประมาณ ยี่สิบ เป็นมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ว่าไม่ได้บอกว่าเกิดวันไหนนะครับ <laughs> เขาปรากฏตัวครั้งแรกใน week ที่สามครับ ต่อมาเรามาดูเรื่องความลับกันเลยนะครับ ความลับที่หนึ่ง เป็นตัวละครเกมแฟลชในค่าย Newgrounds ครับ Newgrounds นี่ถือว่าเป็นค่ายเกมใหญ่เกมหนึ่งในวงการเกมแฟลชเลยนะครับ <laughs> สมัยนี้ก็คงจะเป็นเกมคอมก็คงเป็นพวก อี เอ Epic Game อะไรประมาณนี้ครับ <laughs> เกินไปหรือเปล่าอ่ะ เกมนี้ออกตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ ชื่อเกมของเขาก็คือ Pico School ครับ ถ้าคนไทยน่าจะเคยเล่นนะครับ <laughs> ส่วนใหญ่คนที่จะเคยเล่นเนี่ย ต้องย้อนกลับไปในสมัยที่เกมออนไลน์ไทยยังอยู่ในยุคเฟื่องฟูครับ ฮะ full player อ๋อ full bot ต่างหากครับ <laughs> เราเล่นนะครับ แต่เกมที่ทุกคนเคยคุ้นกันใน Pico School เวอร์ชันที่เราเล่นกันทุกวันนี้เป็นเวอร์ชันปี สองพัน กว่าๆครับ ที่เขาแก้ไขมาหลายรอบแล้ว แต่หลังจากที่เกม Pico School เปิดตัวออกมานะครับ โอ้โห Newgrounds นี่คือดังเลยครับ โด่งดังในเรื่องตัวละครถือว่าเป็นตัวมัสคอตประจำค่ายเลยก็ว่าได้นะครับ Pico นี่ถือว่าอยู่ยงคงกระพันมากในยุคนั้น Pico มีความสามารถในการใช้ปืนเป็นพิเศษครับ สังเกตได้ในเกม Pico School เนี่ย แค่หยิบออกมาก็สามารถยิงปืนกลได้อย่างรวดเร็วโดยที่ปืนไม่ดีดเลยครับ สุดยอดจริงๆเลย ความลับที่สอง Daddy Dearest หรือพ่อตาของเรานะครับ เขาจ้าง Pico ให้มาฆ่าพระเอกของเราครับ หลังจากที่พ่อตาพ่ายแพ้ให้กับเขาใน week ที่หนึ่ง แต่ว่าดูเหมือนว่า Pico จะรู้จักตัวพระเอกนะครับ แต่ไม่รู้ว่าไปรู้จักกันตอนไหนนะครับ เขาก็เลยไว้ชีวิตพระเอกแล้วก็ทำการ rap battle แทนครับ ความลับสุดท้ายความลับที่สามนะครับ Pico เนี่ยจะโผล่มามุมซ้ายสุดใน week ที่ห้าที่เราแรปสู้กับพ่อตากับแม่ยายครับ คือรู้ไปเลย โอเคก็เป็นไงบ้างครับกับประวัติ Pico คร่าวๆ ผมเห็นคอมเมนต์หลายคนที่มาเพิ่มเติมเนื้อหาเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมก็รู้สึกดีใจมากเลยนะครับ <laughs> อารมณ์เหมือนว่าได้ทำงานกลุ่มส่งครูอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาไลค์แชร์ sub นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย